เย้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 
ว่าไง ทามะคอดมังโคจิ Adventure ตอนข้าว
วันนี้อากาศดี มังโคจิกับมาเคจิออกมาวิ่งเล่นกันเหมือนเดิม ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> อ้าวเหที่โลกนี่มีที่สวยๆให้วิ่งเล่นเยอะแยะจริงๆเลย มังเคจิชอบวิ่งในป่า
<laughs> แล้วมังโคจิชอบวิ่งที่ไหนอีกล่ะ
มังโคจิชอบวิ่งในสวน
มีที่ไหนอีกหรือเปล่ามังโคจิ
มังโคจิชอบวิ่งในทุ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า
หยุดก่อนมังโคจิ ตรงนั้นลงไปวิ่งไม่ได้นะ
อ้าวเอ้ยทำไมล่ะมาเคจิตรงนี้ก็มีแค่โคลนเดี๋ยวใส่รองเท้าบูทก็วิ่งเล่นต่อได้แล้วนี่
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ถ้าเดินเข้าไปตรงนั้น เดี๋ยวเราก็จะเหยียบข้าวที่เขาเพิ่งเอามาปลูกกันนะสิ
ข้าว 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 คืออะไรใหญ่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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือข้าว หรือว่าที่ทามาคอตจะไม่มีข้าวนะ
ข้าวก็คือพืชที่มีเมล็ดรีรีสีขาวๆทำให้อิ่มท้อง
รีรีคืออะไรอะมาเคจิ
รีรีก็คือวงรี คล้ายๆวงกลม แต่รัศมีของวงจะไม่เท่ากันตลอดเหมือนวงกลม นี่วงกลมใช่ไหมมังโคจิ ส่วนนี่วงรี
อ๋อ แบบนี้นี่เอง วงรี วงรี
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว นี่ไงข้าว เดี๋ยวต้นกล้าพวกนี้ก็จะให้เมล็ดแบบนี้ออกมา ข้าว หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า rice R I C E rice
ข้าว rice ข้าว rice ข้าว R I C E rice เหมือนมากเลย มังโคจิ แล้วที่บอกว่าทำให้อิ่มท้องล่ะมาเคจิ
ก็ข้าวเนี่ยเป็นอาหารหลักของโลกนี้เลยนะ แถมข้าวก็ยังมีหลายๆประเภท แล้วแต่ว่าเราจะชอบกินข้าวแบบไหนด้วยนะ
ยังไงอะมาเคจิ
ก็เอาข้าวมาหุงจะได้ข้าวสวยที่เม็ดข้าวสีขาวสวยงาม หอมนุ่มน่ากิน
ข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวย
หรือถ้าอยากได้หนักๆท้องหน่อยก็นี่เลยข้าวเหนียว ที่ข้าวจะเหนียวๆติดกัน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
และถ้าอยากกินแบบสบายท้องก็ต้องเป็นข้าวต้มร้อนๆ ข้าวที่มีน้ำผสมอยู่
ข้าวต้ม ข้าวต้ม ข้าวต้ม
นอกจากจะเป็นข้าวแบบนี้แล้ว ข้าวยังเอาไปทำขนมปังประเภทต่างๆได้อีกด้วย
โอ้โห น่ากินทั้งหมดเลย น้องๆ อย่าลืมกินข้าวให้หมดจานด้วยนะ งำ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 อร่อย มังโคจิจะกินไม่ให้เหลือแน่นอน <laughs> หลายเดือนผ่านมา มังโคจิก็วิ่งมาที่ทุ่งนากับมาเคจิอีก โอ้โห ทุ่งนากลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว สวยจังเลยมาเคจิ
ใช่แล้วใช่แล้ว ข้าวออกรวงเป็นสีทอง ข้างในรวงข้าวนี้จะมีเมล็ดข้าวสีขาวๆอยู่นะมังโคจิ
สวัสดีครับ มาดูทุ่งนาสวยๆเหมือนมังโคจิล่ะครับ ยืนแบบนี้ไม่เมื่อยล่ะครับ <laughs> มาเคจิทำไมคนนี้เขาไม่คุยกับมังโคจิเลย
<laughs> เขาคงคุยกับมังโคจิไม่ได้หรอกนะ เขาเป็นหุ่นไล่กา ที่เราทำเอาไว้ไล่ไม่ให้นกมากินข้าวกัน
<laughs> เขาทำเหมือนมากๆเลยนะ แต่อยู่คนเดียวแบบนี้น่าจะเหงาแย่เลยนะ คุณหุ่นไล่กา
งั้นมังโคจิอยู่เฉยๆนะ <laughs> เดี๋ยวมังโคจิจัดให้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
<laughs> ได้เลยได้เลย เดี๋ยวมังโคจิจะคอยดูแลต้นข้าวเอง <laughs> ดีมากเลย มังโคจิ